เป็นบรรยากาศ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางสู่จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้ จะเป็นถนนเลียบชายทะเล ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ถือว่าเป็นถนนอีกเส้นทางหนึ่งที่มีความสวยงามมากค่ะทุกคน เราจะพาชมบรรยากาศก่อนเข้าจังหวัดปัตตานีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่จังหวัดปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราจะเดินทางกลับไปทำบุญเดือน10ซึ่งเป็นประเพณีของภาคใต้ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พาชมบรรยากาศผู้คนมากมายมาทำบุญกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเปรตของเราซึ่งเป็นเสาน้ำมันค่ะ เราจะมีผู้แข่งขันเข้ามาขึ้นร้านเปรตกันค่ะทุกคน เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนค่ะ อีกสักครู่จะมีการแข่งขันขึ้นเสาน้ำมันกันค่ะ จะพาทุกคนมาร่วมลุ้นกันค่ะ ว่าจะขึ้นเสาน้ำมันได้กันหรือเปล่า มาชมกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขนาดยืนบนมือเลยนี่ มาก็พูดแล้วใครขึ้นได้ไม่ได้เอาเบี้ย มาเบี้ยคนนู้นเอามาเบ่งเท้า ไอ้เนื้อหวานเลือกแขนนี่ ความมือนี่กระดันเลยเหรอ นั่นไม่ท้ายผมนะ ไม่น่าไม่อยากโทษเลยนะจะไม่โทษเลย มาที่นี่ไม่โทษเลยนั่นนี่เลยนะ แต่ว่าสามนี่เราปวด ไอ้ตกมันถึง ลื่น ยืมมือไม่รอด ตี
และปีนี้สรุปไม่มีผู้ชนะค่ะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ปีหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ทำอยู่